สวัสดีเพื่อนๆชาวเนสเกมเศรษฐีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ จะมารีวิว ID ที่ขายในราคา 1,850 บาทอีกเช่นเคยนะคะ คลิปแรกเราก็ได้ลงไปแล้วนะคะ กับตัวละครที่มีชื่อว่าเดวินซินนะคะ ก็ vs กับตัวละครอะไรนะโกลเด้นคาเรนนะ เลยคลิปนี้นะคะ เราก็เลยมาตั้งใจจะมาว่าจะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่านาเดีย เราจะเล่นตัวละครนาเดียนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่า นาเดียเนี่ยจะแพ้ตัวละครฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า มันจะโหดแค่ไหนนะคะ ก็มาลองดูกัน เรามาจับคู่ก่อนนะ เราเล่นในห้อง First Class นะคะ เพราะว่า ห้องเพชรเขายังไม่เปิดเนาะ จับคู่แล้วนะ เอาเราเจอกับลิกาค่ะทุกคน ลิกา ไม่ใช่ลิโกะนะ มาดูกันเลย มาลองเลย รอบที่แล้วเทสไปแล้วนะคะ ตัวละคร เดวินซิน คลิปนี้เราเลยจัดตัวละครนาเดียมาเลยนะ สายล้มนะคะ สายล้มเลย จี้เซตที่จัดนะคะ ก็จะเป็นตาม ค่อยรีกลับไปดูนะคะ ว่ามันเป็นอะไรนะ มันมีจี้อะไรบ้างนะคะ ค่อยรีกลับไปดู ก่อนเริ่มเกมมันจะมีอยู่นะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เลยคือแปลนอวกาศนะคะ สายล้มเนี่ยคือขาดไม่ได้เลยต้องพกไปด้วยนะ skill ออกมาค่ะเนี่ย สวย โอ้ ลูกเต๋าก็ใช้ได้เลย
Double 6พักผ่อนในห้องพัก Double 8สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค 4ตาฉันแล้ว 5 6สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
มาค่ะ ถึงตาเราแล้ว ตกไปที่เมืองเขาเลยนะคะ เราก็ warp มาที่เมืองเรานะคะ skill ของนาเดียก็ออกนะ เรา warp มาเมืองเราเลยค่ะ skill ของลิกานี่คือมันจะหยุด stop ตรงไหนก็ได้ บางทีเราก็ โดนจุด stop เขาบ้างนะ
2ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะชนะ ตอนนี้คือ 50% เลยที่ลิกะน่าจะนำเราไปก่อนนะ เราให้ 50% ไปเลยนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค 4ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 11
มาดูกัน skill จะออกไหม skill ออกค่ะ warp มา warp มา ปืนฟองสบู่ก็มาค่ะ มาดูกัน มาดูกัน ตอนนี้เราเริ่มแล้วนะคะ ฤทธิ์ของนาเดียกำลังจะออกมาแล้วนะ สวย โอ้ ล้มละลายอีกแล้วค่ะทุกคน โหดเกินนาเดีย เรามาดูกันนะคะว่าลบเท่าไหร่ ลบ1,500,000ค่ะทุกคน